ถ้าคุณอยากจะกู้เงินให้เหมือนกับการจับเสือมือเปล่าเนี่ย คุณก็คงจะเลือกสินเชื่อที่มันไม่ต้องมีหลักประกันถูกไหม เพราะว่าอะไร คุณอาจจะติดบูโร บูโรคุณไม่สวย คุณไม่ต้องกลัวขนาดนั้น เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณจะกลัวเนี่ย กลัวมิจฉาชีพดีกว่านะ สมัยนี้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด คุณจะกู้อย่างไรล่ะ ถ้าคุณจะกู้และให้ได้เงินเนี่ย คุณต้องทำ แต่ถ้าคุณกู้แล้วคุณต้องเสียเงินไปก่อน ก่อนที่จะได้เงินเนี่ย อันเนี้ยคุณอย่าทำ คุณโดนหลอกแน่นอน ฉะนั้นเชื่อว่าหลายคนเนี่ย มักจะแสวงหาการกู้เงินแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย ผิดหวังก็มาก สมหวังล่ะ คุณมีไหม แล้วคุณอย่าคิดว่าการที่คุณบูโรไม่สวยเนี่ยทำให้คุณไม่ผ่าน นั่นไม่ใช่ คุณคิดผิดแล้วนะ ถ้าคิดว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล คุณก็รู้อยู่แล้วว่าสินเชื่อประเภทนี้ดอกเบี้ยสูง แต่ว่าที่นี่เขาคิดดอกเบี้ยไม่ถึง 1% คือคิดแค่ 0.92% แค่นั้น คือเขาอยากให้คุณเนี่ยนะได้รับเงินก้อน แบบว่าดอกเบี้ยต่ำๆ ฉะนั้นสินเชื่อในวันนี้มีชื่อว่าสินเชื่อชิลมันนี่ ได้โปรดนะ ระวังของปลอมกันด้วย ของแท้ของเขาเนี่ยนะ ก็คือเขาจะให้กู้แบบออนไลน์ 24 ชั่วโมง แล้วก็เป็นการกู้เงินผ่าน LINE Page เท่านั้น ฉะนั้นอยากให้คุณเป็นคนที่ชอบรอสักนิด เพราะว่าเงินเนี่ยคุณจะต้องรอการอนุมัติ 1-5 วันทำการ คนที่รอได้เท่านั้นถึงจะเป็นเจ้าของสินเชื่อนี้ได้ ชิลมันนี่จะอนุมัติเงินเนี่ยนะให้กับคนที่ทำมาหากินคนที่มีรายได้เท่านั้น ส่วนใครที่ตกงานว่างงานไม่มีรายได้ ไปหางานทำซะก่อน ให้คุณมีรายได้ซะก่อน แล้วค่อยมาขอกู้ที่นี่ชิลมันนี่เนี่ยเขาจะเป็นการให้คุณขอสินเชื่อแบบออนไลน์ ซึ่งเขาระบุว่าเขามีความปลอดภัย คุณเองก็สามารถจะขอกู้ได้ที่ไหนก็ได้ คุณอยู่ที่ไหน คุณกู้ได้ ถามว่าดูบูโรไหม เขาก็จะดูด้วย ฉะนั้นเอกสารที่คุณจะใช้ในการขอกู้เนี่ย ถ้าคุณมีสลิป คุณก็ให้สลิปเขาไป ถ้าคุณไม่มีคุณก็ใช้ statement คุณประกอบอาชีพอะไรอยู่เนี่ย อยากให้คุณแสดงใบประกอบอาชีพนั้นให้มันชัดเจน คือคุณจะได้มีโอกาสในการที่จะได้รับการอนุมัติง่ายขึ้น วงเงินมันก็มากขึ้น อยากให้คุณเนี่ยนะ โทรคุยพูดคุยกับเขาก่อนก็ได้ แต่เมื่อไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย หรือว่าคุณไม่อยากจะกู้ที่นี่เนี่ยคุณก็หยุดเลยนะคุณไม่ต้องกู้ต่อ เอกสารที่คุณจะต้องส่งไปผ่านทางออนไลน์ก็อยากให้คุณรัดกุมสักนิด อาจจะมีการขีดค่าขีดคล่อมแล้วก็ระบุการใช้งานให้มันชัดเจนอีกด้วย ที่สำคัญอย่าโอนเงินก่อนเด็ดขาด แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝากไว้คือคุณก็อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวที่มันเกินความจำเป็น ทุกๆสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งไปหลักฐานการพูดคุยอะไรต่างๆเนี่ยนะเก็บไว้หากว่าคุณเข้าใจว่าคุณถูกหลอกเนี่ย คุณจะได้นำมันเอามาใช้ได้ เพียง3ขั้นตอนที่คุณจะใช้เวลาในการสมัครก็คือขั้นตอนในการตรวจสอบคุณสมบัติ ขั้นตอนในการสมัครเตรียมเอกสารแล้วก็ขั้นตอนในการยื่นเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเอาไปใช้ในเรื่องส่วนตัว จะเอาเงินไปใช้ในเรื่องของธุรกิจ เขาก็จะคิดดอกเบี้ยแบบเท่ากันเสมอกัน แล้วก็ให้ผ่อนสูงสุดพอๆกันเลยไม่เกิน48เดือน คุณจะมีอาชีพประจำก็ได้คุณจะมีอาชีพอิสระ ก็ได้ทั้งนั้น